สุภาพสตรีได้ไหม
ได้
นะขอเป็นสุภาพสตรีบ้างนะเอาขอเป็นพี่นกแล้วกันนะครับพี่นกแล้วกันคำถามคำถามของพี่นก
ได้ได้ อ่า อ่า ปี ปีที่แล้วหนูจำได้ว่าพี่นกอะค่ะเขามาสองคนสองคนก็คืออยู่ในท้องหนึ่งคนนะคะอ่าปีนี้ก็มาอีกนะคะอ่า
นะ ครับ
ก็มาอีกหนึ่งคนนะคะ
คำถามใกล้เคียงกันกับพี่ตั้มเมื่อสักครู่นะครับเพราะว่าพี่นกมาปีนี้เป็นปีที่ปีที่สองแล้วนะครับก็ได้เห็นวิธีการเห็นวิธีการต่างๆนะครับในการมอบรางวัลนะครับก็แน่นอนแหละพี่นกอาจจะต้องแบบดีใจและชื่นชมนะครับกับรางวัลนี้นะครับเคยไปคุยกับนายหน้าหรือทีมงานเราไหมว่าเอ๊ะ
สองค่ะ
รางวัลนี้มันสุดยอดยังไง
เคยค่ะก็เออคืองานเนี้ยค่ะก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับสมาชิกแล้วก็นายหน้าทุกคนด้วยนะคะเป็นเป็นความมั่นใจเชื่อใจในการทำธุรกิจนะคะนอกจาก
ครับ
สามสิบ ปีที่เฮียศรีกรุงได้สร้างบริษัทนี้ขึ้นมาแล้วก็ได้เติบโตค่ะมีรุ่นลูกๆแล้วก็รุ่นพวกเราได้มีบริษัทที่เป็นบริษัทในเครืออีกสิบกว่าบริษัทนะคะนกเชื่อว่า รางวัลนี้ค่ะจะเป็นจุดเล็กๆให้กับให้ทุกคนที่เข้ามาค่ะเชื่อมั่น ในบริษัทนะคะแล้วก็อยากให้เชื่อมั่นการมาเป็นสมาชิกด้วยนะคะเพราะว่าทางศรีกรุงนอกจากรางวัลที่ได้รับแล้วเนี่ยนกเชื่อว่าพี่ๆทุกคนหรือผู้บริหารทุกคนก็อยากจะผลักดันให้ทุกคนมีคุณภาพไปด้วยนะคะไม่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฝึกอบรมการให้ความรู้นะคะเราต้องมีคือบริษัทดีเด่นแล้วทุกคนพนักงานทุกคนก็ต้องอ่าดีเด่นตามบริษัทไปด้วย
อ่า
เยี่ยมเลยครับ
ค่ะตรงนี้ค่ะ
สุดยอดนะคะ
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ
มา